สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับใน map Pet Simulator นะฮะแป๊บนึงสัตว์เลี้ยงขึ้นน้ำพุ คือวันนี้เนี่ยฮะผมคือมันเปลี่ยนแปลงแหละนะฮะ ว่าตอนนี้ผมมีฮิวแบบ อะไรทำไมฮิวตัวนั้นไม่เดินมา ฮัลโหล เฮ้ยนาย เดินหน่อยก็ได้นะ โอเคแป๊บนึงฮะมันบั๊กแน่เลย ใจเย็นใจเย็นเสียงดังนะฮะ เฮ้ย <coughs> วันนี้ผมจะลองไปตลาดดูนะเผื่อมีอะไรซื้อ มี1,800,000เองอะเฮ้ย เดี๋ยวดูซิ ไม่มีอะไรหน้านี้เลยอะ ไม่มี โอเค ไม่ไปตลาดแล้ว เงิน1,800,000ซื้ออะไรไม่ได้ เสียงแหบๆเนาะช่วงนี้ เราจะไปที่ไหนวะ ไปที่นี่นะ volcano แหลกมาก คือไอ้ฮิว5ตัวพวกนี้ผมได้มาจากการซื้อนะฮะ ไม่ได้แบบเติมนะ ก็คือได้มาจากการแบบ ผมขายไข่นะฮะ ก็คือไข่ไอ้2ใบนั้นไม่อยู่แล้ว ผมขายไปแล้วแล้วก็ไปซื้อไอ้ฮิว5ตัวนี้มาเนาะ แล้วก็ขายบอลลูนได้ไปตัวหนึ่งด้วย ไม่ได้ขายประมูล นี่นะฮะ เราจะมา ผ่านด่านกัน ตอนนี้ผมอยู่ด่านที่เท่าไหร่วะ น่าจะ43ไม่ก็44ไป เสียงเปราะ มันจะลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยไอเพลงที่มันได้ยินเนี่ย โอ้ย โอ้ย ได้ยินไหมได้ยินเพลงไหม ลิขสิทธิ์แน่เลยอ่ะ นี่ขุดไปขุดไป โอ้โอ้โอ้แหลกแหลก แหลกแหลก เจ้ากากันตวนตัวใหม่ยังไม่หายไปเนาะ มันชื่อว่าอะไร นี่นะฮะ กากันตวน ไฮโฟนิก ไฮโฟติก ไฮโนติก ไฮโนติก คิซึเนะเหรอ อ่านแบบนี้ใช่ไหมทุกคน อ่านผิดก็ขอโทษแล้วกัน ส่วนอันนี้ก็คือ โอ้โห แปลภาษาไทยด้วยนะ ไททานิกลิงสะกดจิต เพลินๆครับคลิปนี้ ต่อไปอะไรเนี่ย เชดลัช มีรีเล็กด้วย รีเล็ก รีลิก รีเล็กอะไรเหรอ เก็บรีลิกไป โอ้ เจ้าม้า ม้าไฟนะฮะ เดี๋ยวลองดู เจ้าม้าไฟนะคือเราต้องรีบพังกล่อง เราต้องเดินไป เป็นคอดิเลียนเลยนะ เร็วเร็วเร็ว มี boost ไหมเนี่ยแป๊บนึง ใช้ boost ได้ไหม boost มันต้อง boost ยังไงนะ มันต้อง boost ยังไงนะ ใช้เหรียญไหม โอเคประมาณนี้ อันนี้มันเป็นที่ฟาร์มนะฮะ มาฟาร์มเหรียญ คือมันมีจับเวลาอยู่ว่าเวลาจะหมดตอนไหนคือ ทุกคนคงไม่มานั่งดูผมนั่งเก็บอันนี้3-4 นาทีหรอกเพราะฉะนั้นผมจะชวนทุกคนคุยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ คือไออัปเดตใหม่เนี่ยมันมีปาร์ตี้ฮิวเนี่ยมันจะปาร์ตี้ฮิวอีกประมาณ6 ชั่วโมงนะ โอ้โอ้ตายตาย ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้ว17 17เลขสวย เป็นเวลาเหมาะที่เราจะฟาร์ม ตอนนี้โอ้คือไม่มีอะไร เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามีไททานิก ในอัปเดตนี้นะมีไททานิกใหม่ทั้งหมด2ตัวเลยนะ ก็คือเนี่ยไอไททานิกลิงสะกดจิตอันเนี้ย นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งมันจะเป็นไททานิกงู ice snake นะนี่ ice snake ชื่อช่องไหม นั่นแหละฮะคือก็มารับของฟรีได้นะคะอยากเล่นก็มาเล่นได้ อันนี้มันจะเป็น game pass ฮะคือเราไม่ซื้อหรอกเราขี้เกียจ เฮ้ยเดี๋ยวมีบูธเรือโจรสลัดด้วย ถ้าพูดถึงโจรสลัดก็นึกถึงวันพีซนะฮะทุกคนผมว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินมาก่อนนะฮะวันพีซ คือผมดูใกล้จบแล้วแหละนะฮะ วันพีซอะจริงๆมันไม่จบหรอกมันยังมีภาคต่อมันไม่ได้มีภาคมันมีตอนต่อเรื่อยๆนะฮะมันยังไม่จบ โอ้โหขุดตั้งนานได้เพชร7 อัน คุ้มไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกราคาที่สัตว์เลี้ยงที่ผมไปซื้อมานะฮะเจ้าตัวนี้มันเป็นคล้ายๆหุ่นยนต์ ผมซื้อมาประมาณ22 ล้านฮะใช่ผมจำได้22ส่วนไอ้พวกเนี้ย ผมซื้อมา22 ล้านเหมือนกันทุกตัวเลย ส่วนตัวนี้น่าจะผมซื้อมันน่าจะประมาณ23 24 ล้านประมาณนี้ โอ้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  อีก1 นาทีครึ่งนะฮะ เราจะหมดแล้ว เราขุดไม่ได้ละ เนี่ยทุกคนผมไปสุ่มเนี่ยไม่ใช่ไปสุ่มไปซื้อนะฮะไม่ใช่ไปซื้อไปประมูลมานี่ เจ้า เขาเรียกว่าอะไรบูธยีราฟ แพงนะอันนี้ เนี่ยผมประมูลไป102,000มั้ง102,000 เจม ประมาณนี้ อีก1 นาทีนะฮะ เวลาเราจะหมดแล้ว แล้วก็ชวนทุกคนคุยไหนดูที่เขาคุยอะไรกันบ้าง อะไรเนี่ย item จา event has started in ice earth เฮียกโอ้ยเงีย อะไรเนี่ยอันดับ5มีประสบการณ์ อ๋อเลเวลมั้งเนี่ย มี quest นะฮะทำลาย5สิ่งที่แตกหักได้ ทำยังไง แล้วก็ใช้ potion ระดับ3เหรอ ระดับ3 potion อะไรวะระดับ3 potion ระดับ3น่าจะเป็น สี อันนี้ไหม ใช่6 5 4 3 2 1หมดเวลาละ โดนเตะแน่อ้าว อะไรเนี่ย get exclusive reward อ่ะยังอ่านไม่จบเลยพี่ รับของก่อนโอ้ โอเคประมาณนี้ ก็ซื้อไปเรื่อยๆได้เลยฮะมีประมาณ13,000 โอ้เปิดได้ยาวๆเลยดิ อย่างไกล อันนี้น่าจะเป็นที่ล่าสุดที่ผม rebirth ปะยังฮะยัง ผม rebirth ล่าสุดคือ75ใช่ไหมอีกไกลเลยอะ ผมปลดล็อกกี่อันเนี่ยทำไมมันไกลยังเลย โอ้ยกว่าจะถึง โอ้ย quest complete อันหนึ่งฮะ เรามาถึง area 55นะฮะ ดู quest ก่อน
ไอ้หนุ่ม
อะไร มีคนสี่เหลี่ยม ไปกันต่อเลยทุกคน มีคนสี่เหลี่ยมมากวนเรา ต่อไปฮะ 15,000คือได้ไหม
จะดูหนัง
ไม่
โอเค
ดูเรื่องอะไร
ไม่ไป
โอเคไม่ไปเขาชวนเราไปดูหนังนะทุกคน เราไม่ไปถ่ายคลิป ทำลาย3ขวดเหรียญพื้นที่ที่ดีที่สุด3ขวดเหรียญคือยังไง จับ12ปลาในมินิเกมตกปลา พื้นที่ติดเชื้อภายใน5รางวัลใหญ่ เราจะได้เหรียญเยอะขึ้น ตอนนี้ทีละแบบประมาณ เยอะอยู่ อันนี้มันติดเชื้อยังไง อ๋อได้เหรียญเยอะมากขึ้น แบบนี้มั้งไม่รู้ฮะ คือในอนาคตเราก็ต้องตั้งปกคลิปเนาะ แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่ เหรียญเขียว เหรียญเขียวก็หาไม่ยากเนาะ <coughs> สามเหรียญเขียว เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อ ผมพาไปตลาด อ่ะ ไปตลาดกัน เราจะพุ่งไปไกลหน่อยนะ ไกล เดินเดินไป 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 น่าเบื่อไหม <coughs> น่าเบื่อเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำอะไรสนุกสนุก อย่างเช่นสุ่มไอ้แมวแจ็คพอตนี่แหละ ไปสุ่มไป มันไม่มาให้หรอกฮะ มันต้องรอมันเกิด แล้วมาสุ่มเล่นนี่แหละ เอ้ย เสียงแหบมาก โอ้ ไปดีกว่า ได้แต่เกลือ เราก็จะไปตรงไหนวะ เนี่ยทุกคน ผมพยายามจะไปอัปเดตใหม่ แต่มันบอกว่า โลกใหม่อยู่ในโลกที่ว่างเปล่า 3 โลกที่ว่างเปล่า 3 คือโลกอะไร โอ้ย ทุกคน ผมอยากรู้ อันนี้คืออะไร เนี่ย ไอประตูตรงนี้ โอ้ย ขึ้นยากเหลือเกิน เนี่ยทุกคน ประตูนี้คือประตูอะไร ประตูโลกใหม่อะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันดีกว่า คลิปนี้มันไม่มีอะไรมากเลยทุกคน มา ปิดคลิปกัน โอเคนะครับทุกคน ก็คืออย่างน้อยคลิปเนี้ยเราก็ได้ความคืบหน้าคือเราไปที่ area เท่าไหร่ เราดู เรียบเรียบ เออ เราได้ไปที่ area 60 แล้วนะฮะ ก็คือจริงๆเนี่ยผมไปไกลสุดที่เคยในชีวิตนะก็คือ 75 นะ แต่ในรอบ rebirth นี้เราจะไปที่ 100 กัน แล้วเราก็ต้องเล่นใหม่ มา เราโอ๊ยพูดมากี่รอบแล้วเนี่ย อ่ะ เรามาปิดคลิปกันดีกว่า ก็คือไอ้พวกฮิวห้าตัว เป็นฮิวตัวแรกๆเลยนะ คือฮิวตัวแรกในชีวิตของผมนะ ก็คือมันจะเป็นฮิวเชฟอะที่เขาแจกฟรีเนาะ ที่เขาแจกฟรีแบบทำอาหารใน map อะไรนะ My Restaurant นะฮะถ้าออกเสียงผิดก็ขอโทษด้วยนะ อ่ะ คลิปนี้ครับน่าจะได้เวลาสมควรแล้วผมขอกล่าวปิดคลิปแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ พอยังไหม จบ บ๊ายบาย